ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะที่หาดสอบรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้แดดกำลังร่มลมตกเลยค่ะ
คืนนี้นอนที่หาดสอนะคะ
เช้าวันนี้อากาศดีสุดๆเลยค่ะ เสียงนกร้อง
ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านน้อยพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้ออกเดินทางจากคอนโดพัทยาของเราเลยนะคะ เราจะพาไปกางเต็นท์ใกล้ๆที่สัตหีบนี่แหละค่ะ
ไปเดินทางกันจ้า
เริ่มออกเดินทางนะคะจากพัทยาที่เราอยู่นะคะ ไปถึงสัตหีบใช้เส้นทางสุขุมวิทแค่ 37 กิโลเท่านั้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านน้อยพาเที่ยวนะคะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกางเต็นท์กันที่สัตหีบค่ะ เรากำลังเดินทางกันไปนะคะ แต่ตอนนี้เราจะพามาชมบรรยากาศสวยๆค่ะ ริมชายหาดบางเสร่นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นริมชายหาดที่สามารถมาสันทนาการกับครอบครัวได้นะคะ ที่จอดรถกว้างขวางมากเลยค่ะ บริเวณชายหาดก็สงบเงียบเป็นอีกหนึ่งที่ที่แนะนำนะคะ เป็นสถานที่เที่ยวที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ มีร้านอาหารตลอดเส้นทางเลยนะคะ ถ้าใครชอบบรรยากาศ ทะเลสงบสงบแนะนำที่ชายหาดบางเสร่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ด้านขวาด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นเหมือนร้านอาหารบาร์เบียร์อะไรพวกนี้ค่ะ มีบริการนักท่องเที่ยว ตรงที่เราจะเข้าไปด้านในก็จะมีป้ายนะคะ เป็นป้ายบางเสร่แล้วก็มีเป็นรูปปั้นปลาฉลามวาฬค่ะ ส่วนในบริเวณนี้นะคะ เลยรูปปั้นมานะ จะไม่มีเตียงผ้าใบ เราสามารถเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มานั่งได้เลยนะคะ เนี่ยก็จะมี คนที่เขา มานั่งนอน แล้วก็ มีอาหารบริการอยู่ด้านนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเรือนะคะ สุดเส้นทาง ทางไปทางนี้นะคะ ก็จะเป็น วัดบางเสร่ค่ะ อันนี้ เป็นวัดบางเสร่นะคะ ส่วนตรงนี้ นี่ก็น่าจะเป็น บ้านพัก หรือว่า เป็นเกสต์เฮาส์ค่ะ หรือโรงแรมค่ะ นี่เขาบอกถ้าติดต่อห้องพักให้มาติดต่อได้เลยนะคะ นี่จะเป็นหลังวัด บางสะหลี ตรงนี้มีร้านอาหารเยอะมากเลยค่ะ ปีชาซีฟู้ดอ่าวทะเลซีฟู้ด ค่ะนะถ้าใครอยากจะซื้ออาหารทะเลปิ้งย่างอาหารสดนะคะ ตรงตลาดนี้เลย สามารถมาซื้อได้ค่ะ เป็นชุมชนชายทะเลบางสะเหร่ค่ะ โอ้น่ากินมากเลย
จอดรถซื้อทุเรียนไปทานที่หาดสอกันค่ะ
อันนี้เขาเรียกห่อหมกย่างเหรอคะ ห่อหมกย่าง ก่อนที่เราจะไปกางเต็นท์กันนะคะ เราหิวข้าวค่ะ เราก็เลยมาแวะที่ตลาดสัตหีบนะคะ ตอนนี้เราเจออยู่ร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านผัดไทยหอยทอดสุโขทัยค่ะ เดี๋ยวจะแวะเข้าไปทานกันนะคะ นี่เลยค่ะ จอดหน้าร้านเลย ผัดไทย เขามีกากหมูให้ด้วย กากหมู แล้วก็หมูแดง น่ากินมาก เส้นฉ่ำๆ นี่เราทานหอยทอดนะคะ ตรง สัตหีบค่ะ อันนี้จานละ50 บาทนะ เป็นหอยทอดสุโขทัยผัดไทยสุโขทัย อันนี้แบบแป้งบาง น่ากิน อร่อย ตอนนี้เราก็เข้ามาตรงทางแยกซอยนี้เลยค่ะ ก็จะเข้าไปที่หาดสอนะคะ 6 กิโลเมตรก็จะถึงนะคะ แถวนี้ถ้าใคร ไม่ได้ซื้อจะซื้ออาหารอะไรก็สามารถซื้อที่ตลาดนี้ได้เลยนะคะ อีก 500 เมตรเราจะถึงหาดสอแล้วนะคะ ให้ดูเส้นทางค่ะ 500 เมตร เลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะคะ เลี้ยวขวาปุ๊บเราจะเจอป้อมค่ะ แล้วต้องเสียค่าเข้าก่อนมั้งคะ มากางเต็นท์นะคะ เขาเริ่มกางตั้งแต่กี่โมงคะ เขาบอกว่าให้เข้าไปเลยไม่เสียค่าเข้าค่ะ แล้วก็ประมาณ5 โมงเย็นนะคะ เขาถึงจะให้เรากางได้ ตอนนี้เรามา 16:45 นาทีค่ะ อีก 15 นาทีเราถึงจะลงของกางเต็นท์ได้นะคะ ดูชายหาด สวยไหมอู้คนเยอะมากเลย นี่นะคะ ด้านในนะคะก็จะมี คนมาเล่นน้ำกันเยอะมากเลยค่ะ ชายหาดสวยมาก เขาจะมีจุด เข้าห้องน้ำมีบังกะโลนะคะ นี่ลานจอดรถที่3ค่ะ ด้านใน มีร้านอาหาร มีเครื่องดื่มบริการ
ทางซ้าย
นี่เลยค่ะ ให้ดู ตรงนี้มีสะพานด้วยนะคะ เป็นป้ายหาดสอค่ะ อู้คนเยอะมากเลย
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ หาดสอเป็นชายหาดเล็กๆ ซ่อนตัวอยู่ในขุนเขาค่ะ บรรยากาศเงียบ ร่มรื่น เหมาะสำหรับการพักผ่อนค่ะ ชายหาดแห่งนี้นะคะ อยู่ในความดูแลของกรมสรรพาวุธทหารเรือ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีค่ะ หาดสอเป็นหาดที่มีทรายทอดยาว มีเนื้อทรายละเอียดสลับกับหินกรวดนะคะ มีน้ำทะเลที่ใส สะอาด เป็นอีกหนึ่งหาดที่เหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อน และเล่นน้ำในวันหยุดค่ะ ที่นี่นะคะ มีเวลาเปิดปิด เปิด 8 โมงครึ่ง ปิด 6 โมงเย็นค่ะ ที่หาดสอแห่งนี้นะคะ มีกิจกรรมและสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะมากเลยค่ะ มีเปลผ้าใบ มีเสื่อ มีบริการเรือคายัก เสื้อชูชีพ และอุปกรณ์ดำน้ำชมปะการังค่ะ
นี่เลยนะคะ เรือคายักก็มีให้เช่าค่ะ ชั่วโมงละ100 บาทนะ เท่ากับว่าถ้าเราเล่น2คนมีชูชีพให้2ตัว เท่ากับ คนละ50 บาทเท่านั้นเอง1 ชั่วโมง
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right at me because of love, to me it's a pretty wonderland. Do not make me cry again. I need you right now. I'm gonna be fine. You left me alone. Can I heal the wounds?
ตอนนี้เราอยู่ในระหว่างการนั่งพักนะคะ เขาบอกว่าต้องรอให้ประมาณ6 โมงเย็นให้คนออกจากนอกพื้นที่เสร็จแล้วถึงจะกางเต็นท์ได้ เราก็เลยจองพื้นที่กันตรงนี้ค่ะ ใกล้กับ ปลั๊กไฟ นี่สามีก็นั่งพักผ่อนค่ะ เล่นมือถือ ส่วนเรานะคะก็จะกิน <laughs> ทุเรียน อยากกินทุเรียนค่ะ เลยแวะซื้อมาที่ตลาดสัตหีบนะคะ โลครึ่งก็ได้ประมาณนี้เลยนะ กินทุเรียนกันเถอะ <laughs> พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกฝั่งนู้นแล้วนะคะ
It's a wedding. We're having a wedding. Everybody is attending. It's a wedding. We're celebrating. Everybody is attending.
ทานกัน <laughs> อร่อย
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. 'Cause she got a bad little waist, and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space.
หลังจากที่เราเล่นน้ำมา1 ชั่วโมงนะคะ ได้เวลา1 ทุ่มตรงค่ะ ทางหาดสอก็ได้เปิดไฟทางซึ่งสว่างมากเลยนะคะ สำหรับคนมากางเต็นท์ใช้ห้องน้ำได้เลยนะคะ ไม่เสียค่าบริการ เข้าฟรีตั้งแต่ 5 โมงเย็นจนถึง 2 โมงเช้าค่ะ คืนนี้ก็ Good night นะคะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงตรงแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นค่ะ ทะเลสวยมากเลย แล้วเราก็เมื่อคืนนอนฟังเสียงคลื่นฟินมากๆเลยค่ะ นี่คือที่นอนของเรา เดี๋ยวจะพาไป ชมทะเลยามเช้ากันนะคะ วันนี้เราเหมาลานค่ะ เรามาคนเดียวเลยนะคะ ก็รู้สึกฟินๆค่ะ เมื่อคืนนี้นะ นอนหลับสบายมากเลย ให้ดูนะ ก็คือ ทะเลสวยๆ ชายหาดนี้เป็นของเราคนเดียวเลยค่ะ <laughs> บรรยากาศดีสุดๆ พระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้น พระอาทิตย์น่าจะขึ้นหลังเต็นท์นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้พระอาทิตย์ตกหน้าเต็นท์พอดีเลยค่ะ ตกลงที่ทะเล บรรยากาศดีสุดๆ ว้าว ทะเลสงบ เมื่อคืนลมเย็นสบายค่ะ ที่นี่เขาก็ให้เราใช้ไฟด้วยนะ เปิดพัดลมเย็นสบายเลยค่ะ
We will be together. I will hold you tight to me. All that I want is your love. Oh baby, I'm so addicted to you. Let me give you my heart, my mind, oh my soul. Baby, I do believe.
ก็มาสรุปภาพรวมของที่หาดสอกันนะคะ เมื่อคืนเราที่นี่อากาศดีมากเลยค่ะ เราเข้ามานะคะก็จะมีค่าเข้าอยู่ที่ค่ารถ 20 บาทนะคะ หาดจะเปิดที่ 8 โมงครึ่งนะคะ แล้วก็ปิด 6 โมงค่ะ ก็ถ้าเราจะมากางเต็นท์ต้องกางเต็นท์ตั้งแต่ 6 โมงเย็นเป็นต้นไป แล้วก็เก็บเต็นท์ประมาณก่อน 8 โมงนะคะ เพราะว่าเขาจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวที่นี่ ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมทางน้ำเป็นเรือคายักนะคะ ชั่วโมงละ 100 บาท นั่งได้ 2 คนมีชูชีพให้ค่ะ ก็ถือว่าคุ้มเนอะสรุปแล้วก็หารเฉลี่ยกัน 2 คนช่วยกันพายก็คนละ 50 บาทค่ะ ที่นี่นะมากางเต็นท์ ค่ากางเต็นท์เขาจะมาเก็บ ค่าเต็นท์เล็ก 100 เต็นท์ใหญ่ 200 ค่ะ แล้วแต่ขนาดเต็นท์นะคะ สามารถโอนได้เพราะว่าเราก็โอนนะคะ แล้วก็ที่นี่มีไฟฟ้าให้ใช้ค่ะ ไฟฟ้าเปิดให้ใช้ตั้งแต่ 5 โมงเย็น จนถึง 2 โมงค่ะ เพราะว่าเราต้องเก็บเต็นท์ประมาณ 2 โมงเช้าหรือ 8 นาฬิกานะคะ ช่วงนี้เราก็เก็บเต็นท์กันอยู่นะคะ แล้วก็ห้องน้ำเปิดให้ใช้ฟรีนะคะสำหรับผู้มากางเต็นท์ ก็ ให้ใช้ได้ตั้งแต่ 5 โมงไปถึงตอนเช้าเลยค่ะ 8 โมงนะคะ ไม่ได้มากางเต็นท์มาแบบว่าไปกับ one day trip นะคะ ก็เสียค่าเข้าห้องน้ำครั้งละ 5 บาท อาบน้ำ 10 บาทค่ะ ที่นี่ไม่ต้องกลัวนะคะ อาหารการกินมีเยอะมากสำหรับ คนที่มากางเต็นท์นะคะ ก็มีโซนประกอบอาหารให้ มีที่ทิ้งขยะให้ แล้วก็ร้านค้าเยอะมากเลยค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ต้องสั่งอาหารไว้ก่อน 6 โมงนะ เพราะว่าเรามัวแต่กางเต็นท์กันอยู่ค่ะ ตั้งใจว่าจะซื้ออาหารมาทาน เพราะว่าไม่ได้เอาครัวมาเลยนะคะ ผลปรากฏว่าครัวปิดหมดแล้วค่ะเมื่อคืนนี้พี่ทหารบอกว่าให้เราขับรถออกไปทานข้างนอกได้ 6 กิโลปากทางค่ะ แต่เราก็มีอาหารมาทานนิดหน่อยก็เลยไม่ได้ออกไปค่ะ ซึมซับบรรยากาศที่นี่รู้สึกฟินมากเลย ที่นี่ชายหาดดีชายหาดสะอาดมากๆเลยค่ะ ตื่นขึ้นมานะ เรานอนใกล้กับริมหาดเลย คือสามารถกางเต็นท์ได้ทุกที่ และก็รีบเก็บก่อน 8 โมงเท่านั้นเองค่ะ เลยจุดเช็คอินก็มีตรงสะพานนะคะ แล้วก็ตรงป้ายหาดสอค่ะ ถ้าใครสนใจมาเที่ยวทะเลสวยๆ ค่าเข้าก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็ทะเลสะอาดปลอดภัยอยู่ในเขตทหารค่ะ ที่นี่ห้ามสูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ห้าม มีกัญชาเข้ามาค่ะ ก็ ทุกอย่างก็โอเคนะคะ ถ้า ชอบคลิปของเรานะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับบ้านน้อยพาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วมาดูว่าคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ไหนค่ะ
ขอตัวไปเล่นน้ำตอนเช้าก่อนนะคะ
We go to a party and everyone turns to see this beautiful lady who's walking around with me. And then she asks me, do you feel alright? And I say yes.
จบลงแล้วนะคะ คลิปพากางเต็นท์ที่หาดสอ สัตหีบค่ะ หาดสวยๆ น้ำใสใกล้กรุงเทพนะคะ หน้าร้อนนี้ต้องรีบจัดค่ะ แวะมาพักผ่อนกันนะคะ
Sunlight in your eyes and the
เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Every time I train myself because of you, If you wanna be in my way, 'cause of me, the stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world.